พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันอภิรมภค คล้ายวันคล้ายวันเสด็จทิวงคต ของสมเด็จพระมหา ของพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก มหิดลอดุลยเดช ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าในสาขาวิชาการแพทย์ณประเทศสหรัฐอเมริกา และทรงศึกษาวิชาสุขวิทยา ทรงเสด็จทิวงคต รวมพระชนมายุได้ สามสิบเจ็ด ปี การสาธารณสุขของประเทศให้รุ่งเรือง ก้าวหน้าไปตามสมัยนิยม ดังที่ปรากฏเท่าทุกวันนี้ และได้ระลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมดวงพระวิญญาณของสมเด็จ พระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชอาธีระธิการโดย
ทั้งหมด วันทยา วางพวงมาลาได้ค่ะ
ค่ะ ได้ โอเคค่ะ ได้ไหมเรียบร้อย